เราก็ได้ถั่วงอกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแล
สวยไหมคะ ถั่วงอกเราเพาะเองค่ะ
นด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
อยู่ที่นี่ต้องเพาะกินเองค่ะพี่ๆน้องๆ
สีสันสวยงาม
เราก็มาคนแบบนี้
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
ให้ เปลือกเขาลอยขึ้นมา
ฤดูกา
เราจะกินเหมือนคนที่นี่นะคะ
ล
เพราะว่าอยู่ในห้างสรรพสินค้าอะไรเขาจะมีขาย
และวันเวลา
เพราะเขามีขายอย่างกันนี้แหละค่ะ เห็นคุณครูพาพวกยายสนกินเขา
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
พวกเปลือกสีเขียวนี่ค่ะ เขาจะไม่เก็บออกให้สะอาดเหมือนที่บ้านเราเนาะค่ะบ้านเราเก็บเปลือกสีเขียวนี่ออกจนหมดไม่ให้เหลือเลยค่ะ
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย
แต่อยู่ที่นี่เนาะค่ะพี่ๆน้องๆยายสนก็เออ บ้านเราสมัยก่อนเนาะค่ะเนาะตอนอยู่บ้านเรา
เข้าป่าเข้าใจ
ยายก็เอาออกซะจนเกลี้ยง แล้วทีนี้มาอยู่ที่นี่เนาะค่ะ
ยายเข้าใจไออุ่น
ไปโรงเรียนคุณครูเขาพา เขาพากินไอ้ตัวเขียวๆนี่เขาไม่เอาออกหมดค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เราก็จะล้างแบบนี้ค่ะ วิธีทำของเราก็ไม่ยากค่ะ คือแช่เมล็ดถั่วเขียวไว้หกชั่วโมงค่ะด้วยน้ำอุ่นเสร็จแล้วเราก็ใส่กระจาดแบบนี้ละค่ะ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรัก
ใส่กระจาดแล้วเราก็โรยเมล็ดถั่ว
เรื่องราวผจญภัย
ไปชั้นแรก แล้วก็เอากระดาษเช็ดชู่ทับเป็นชั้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 นสามชั้นสี่ชั้นก็แล้วแต่เมล็ดถั่วของเราจะเยอะจะน้อยค่ะ
ร่วมทุกข์ ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ
พี่ๆน้องๆ หลังจากนั้นยายสนก็จะเอาฝาหม้อมาปิดที่
หลงรักกลิ่นอายฟินแล นด์
บนนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปเก็บไว้
ดินแด น
เดี๋ยวยายสนให้ชมค่ะพี่ๆน้องๆค่ะว่าเราทำ
ที่อบอุ่น งดงาม
ขั้นตอนแบบไหนค่ะ
ฟินแลนด์
กว่าจะได้ถั่วงอก
ดินแดนแห่งรักงดงาม
มาในลักษณะนี้ค่ะไม่ยากค่ะพี่ๆน้องๆ ที่ว่าอยู่เมืองไทยหรือประเทศไหนๆเมืองอุ่นก็ทำได้ค่ะ ซื้อกระจาดมาทำกินเองค่ะ เพียงแต่เราเอาไปปิดเอาไว้ที่ว่าที่ทึบแสงค่ะพี่ๆน้องๆ ไม่ให้เขาเห็นแสงสว่างนั่นเอง เหมือนกับที่เรา เพราะในสมัยเก่าโบราณเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ในสมัยเก่าโบราณที่ว่าเพาะกับขุดหลุมแล้วก็เอาแกบไปใส่นั่นแหละค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ เขาจะงอกขึ้นมาพอสามวันสี่วันเขาจะเป็นใบเขียว อันนี้เราก็เอาไว้ที่ทึบแสงสามคืนแค่นั้นเองค่ะ ก็ได้กิน อันนี้คือวิธีทำของยายสนค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ยายสนแช่เม็ดถั่วไว้หกชั่วโมงค่ะพี่ๆน้องๆด้วยน้ำอุ่นค่ะ ตอนแรกเราเอาน้ำอุ่นเทใส่ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ เราก็แช่ไว้หกชั่วโมงเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่กระจาดนี้นั่นเองค่ะ เราจะเอากระดาษเช็ดชู่ ใส่เป็นชั้นๆค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเราใส่กระดาษเช็ดชู่ลงไปก่อนแล้วเสร็จแล้วเราก็โรยเม็ดถั่วลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็เอากระดาษทับไปอีกชั้นหนึ่งค่ะพี่ๆน้องๆค่ะแล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกทุกครั้งโรยเมล็ดถั่วแล้วก็กระดาษเช็ดชู่ทับไปแล้วก็โรยเม็ดถั่วแล้วก็กระดาษเช็ดชู่ทับไปค่ะ เราก็โรยไปทับไปจนกว่าเมล็ดถั่วของเราจะหมดค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ เราก็มาดูกันค่ะอันนี้คืนที่สองแล้วค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ เรายังจะไม่กินค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเดี๋ยวยายสนเก็บไว้อีกเหมือนเดิมค่ะ ที่เห็นต้นคลิปค่ะพี่ๆน้องๆค่ะยายสนทำสามคืนค่ะยายสนก็เอาออกถ้าหากเราอยู่ อีกคืนหนึ่งหรือว่าอีกสองคืนเขาจะเป็นต้นยาวแล้วก็จะเป็นแตกใบออกมานั่นเองค่ะ แต่ยายสนไม่เอาไว้ถึงขนาดนั้นค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเดี๋ยวกินไม่ทันค่ะเพราะว่ายายสนเพาะเยอะเกินค่ะ ถ้าหากให้เขาโตเต็มที่ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะจะกินไม่ทันเลยค่ะเพราะว่าเขาจะได้เยอะมาก อันนี้ยายสนก็มารดน้ำอีกค่ะพี่ๆน้องๆค่ะตอนรดน้ำค่ะเราก็ต้องดูอุณหภูมิด้วยค่ะ อย่าให้น้ำเย็นเกินไปหรือว่าอุ่นเกินไปค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเราก็เอามือแตะดูค่ะ เสร็จแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเดี๋ยวเราเอาไปไว้ในตู้เหมือนเดิม ในที่ทึบแสงนั่นเองค่ะ ยายจะไว้สักแป๊บหนึ่งประมาณสักหนึ่งนาทีสองนาทีให้เขาดูดน้ำก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวยายก็เอาออกอีก สะเด็ดน้ำแล้วค่ะแล้วก็ เอาไปไว้เหมือนเดิมใส่กระมัง ใส่กระมังเหมือนเดิมค่ะ ยายเอาฝาหม้อปิดไว้แล้วก็ไปใส่ตู้ เรามาแอบไว้ในนี้ในตู้ค่ะ ตู้ของเราก็มีขวดซีอิ๊วขวดน้ำปลา ยายจะแอบ ยายก็จะเอาแอบไว้ในนี้ค่ะปิดตู้เอาไว้ให้แสงมันทึบ อยู่นี่นะ พี่น้องจ๊ะ วันนี้เป็นคืนที่สามแล้ว ดูค่ะ วันนี้เป็นคืนที่สาม เขายาวดูข้างบน เดี๋ยวยายสนจะลอกไปกินทีละชั้น ดูมันดันขึ้นมา มันดันขึ้นมาเป็นชั้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นชั้นๆขึ้นมา เสียดายที่ว่า เม็ดถั่วมันเป็นเม็ดเล็ก ดูดู อันนี้ข้างบนมันจะแห้งมันก็เลย ดูชั้นนี้สิ เห็นไหมคะ อันนี้รากมันแทงมา ถ้าว่ามันยาวยายสนก็จะตัดทิ้ง ถ้าว่ามันสวยก็ไม่ต้องตัดทิ้งกินมันทั้งรากทั้งโคลนนี่แหละ เห็นไหมคะ ชั้นนี้สวยมากเลย มันดันขึ้นมา ดีที่ไม่เน่า บางทีถ้าว่า เอาถุงพลาสติกหรือว่าอะไรครอบแล้วอากาศมันเข้าไม่ได้ บางทีมันเน่ายายสนทำ อันนี้ดี เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอาชั้นบนใส่จานไปกินก่อนแล้วค่ะ เสียงดังนิดนึงค่ะ คุณตามมา กินข้าว อันนี้เป็นชั้นที่สอง เดี๋ยวดูชั้นที่สามจะสวยงามไหม มาค่ะ เพาะถั่วงอกกินเอง อุ้ย อุ้ย เห็นไหมคะ อันนี้ชั้นที่สาม เอาออกยากนิดนึง สงสัยกินได้หมดทุกชั้นแล้วล่ะค่ะ สามคืนแล้ว ถ้าว่าคืนที่สี่ รากมันจะดำ ยายสนจะเอาไว้แค่สามคืนแค่นี้แหละค่ะ ถ้าว่าเป็นคืนที่สี่ต่อไปอีกคงรากคงดำค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเอาออกกันนะคะ เอาออกก็แบบนี้เลย เห็นไหมคะ ถ้าเป็นคืนที่สี่รากเขาจะออกสีดำ ยายสนไม่ไม่ชอบ เดี๋ยวยายสนจะเอาออก ถ้าเราไม่ชอบเราก็กรรไกรตัดทิ้งเลยค่ะ พี่ๆน้องๆ กรรไกรก็ตัดรากตรงนี้ทิ้งเลย แต่ว่ามันกินได้อยู่ ยายสนไม่เอาออกกินหมดนี่แหละ ทั้งรากทั้งโคลน เสียงคุณตาดังนิดนึงค่ะ อุ้ยชั้นสุดท้ายยิ่งแต่สวย เป็นชั้นสุดท้ายค่ะ แล้วยายจะถอนให้ดู
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม
ถ้าไม่ชอบรากเขาก็เอากรรไกรตัดออกค่ะ
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา
เราจะตัดแบบนี้ก็ได้นะคะถ้าเราไม่ชอบรากของเขานะคะ เห็นไหมคะ ก็ตัดออกไปเลย
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
สวยไหมคะ
ตก
นี่แหละค่ะเพาะกินเองก็ได้ค่ะ
ปลารักในการผจญภัย
อยู่ที่นี่ ไม่ต้องไปซื้อเขา
เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น
ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมจนจบคลิปค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆทุกรัก ทุกไลค์ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ